นะ เออปลานิลนะ มาตลาดนะคะพี่น้อง ตลาดสด ตลาดสดแม่นาเรือ ตลาดสดบ้านเกิด อืม คนเยอะเหมือนกัน เจ้าสวัสดีเจ้า
มีรถกล้วยสวนนี่นี่กล้วยเปิ่นนะ กล้วยโก
คนเยอะนะคะ ตลาดสด เยอะมาก ตอนเช้าตอนเช้า สายมาก็วายเหมือนกัน ตลาดก็มีมีทุกอย่างกูด
สีเปิ่น
ผักขม